จ๊ะเอ สบายดี ลูกสาวสบายดีก่อนลูก
สบายดี
เออ ไผมัดให้ผมน่ะงามแท้ เบิ่งแน่แม่อ้วนเป็นหยัง
โส่งเปียก
โส่งเปียก เอ้า แม่อ้วนว่าสิแวะมาซื้อเสื้อกันฝนเฮือนเจ้า เจ้าบ่เปิด เจ้าเปิดสาย โอเค อย่าเว้า อย่าเว้า ข่อยมายังปิดเบิดอยู่ อ่านแม่นอยู่เนาะลูก แม่อ้วนเปียก ไอ้ทิดบอกให้ใส่เสื้อแขนยาว บ่ใส่ ซบแหล่แก่นแต้น <laughs> ยังเด้อ เปียกบ่
เปียก
ไอ้อ้วนเปียกว่ะ <laughs> ผู้ใดมัดผมงามแท้นี่เหรอ ว้าย คืออีเฒ่าน้อยแท้นี่ มึงแน่มดเด้อลูก วิว มา เยอะจนมดแดงดินนะลูก มดแดงดิน มดแดงดิน ฮะ บ่ได้มดแดงดินแล้ว อีหล่าสิกินหยังอันนี้ตอนเช้า แต่เช้าแต่เซียวแท้อันนี้ขนมครีม ฮะ เอาไปไป อย่ามาใกล้ รถมันฮ้อนลูก ฮะ ไอ้ทิด ไอ้ทิดไปโรงเรียนแล้วว่ะ เอฟซีว่าคือน้องวิวคือบ่ไปว่ะ พ่อไปเลยได้นี่ว่ะ อีหล่า ไห้ก็ช่างว่ะ ทุกคนมันต้องไห้ว่ะ เฮ็ดได้อีหล่าบัดนี้ ฮะ วันหลังไปบ่ให้ย่าเจ้าไปนำเด้อ ฮะ ถ้าย่าเจ้าไปนำแหละ ทำใจบ่ได้ย่าเจ้านะ เบิ่งผมนะ กินยังนี่มันแซ่บอยู่บ่นี่นะ เอามากินนี่นะ เบิ่งให้แม่อ้วนชิมมึงเนี่ย แซ่บอีหลีเนาะ จังพ่ออีหล่าจังกินเนาะ พี่ดิ มากินอีก แซ่บอร่อย แม่นบ่ แม่น อย่าให้มันถืกผ้าเช็ดตีนนะ บ่กินนะ
คนงานกะลา
คนงานกะลา กินนะ ข่อยก็ยังบ่ได้ไปได้ดองอ่ะ บุญนะห่อข้าวต้มซื่อ ไปโม่มื้ออื่นพุ้นแหละบุญ กินช่อยลูกสาวอะ ไปแกะหม่องอื่นดีกว่าลูกนี่ มาแกะ มาแกะหม่องอันผ้าเช็ดตีนเนาะ ไปะ มาแต่ส่งน้องสาธิตฝนก็ตก บ้านอื่นน่ะตกแฮงนะ อยู่เซโนนะ ตื่นเช้าแล้วเพิ่นมื้อนี้ ท่านประธานเพิ่นขายของเองเด้อเพิ่นมื้อนี้ แม่อ้วนเปียกนี่ เปียกมาเลยนี่
แม่อ้วนในส่งแล้วมันบ่ซอด
บ่ซอด แล้วไปแก้เสื้อให้ไอ้ทิศ ไอ้ทิศเฮ็ดหนาวข้างกระไตชัดร้อยๆ นั่นว่ะ บอกว่าใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาวก็บ่ยอมใส่ ว้าย ซบแหล่แก่นแต้น ตอนแรกว่าสิมาแหละ สิมาแวะซื้อเสื้อกันฝนอยู่นี่ว่ะ
ตกอยู่ในบ้าน
ตกอยู่แต่ตกบ่แฮง ผัดออกไปนอกผัดตกแฮง บัดนี้ เพิ่นว่าลำบากแฮงเนาะแม่เพิ่นว่า ไปโลด ไปโลดเพิ่นว่า
เดี๋ยวยามฝนน้ำเพลงนะเพิ่นเนาะ
โดย รูปไผ รูปบิว ใช้กินแน่เพิ่นละ
นี่นะ นี่นะ นี่ผลงานตัวแกะนี่ นี่ของ
ไว้ละ แต่เช้ามานี่บ่นี่นะ อันนี้นะ
แกะถิ่ม เอ้ย กินเดี๋ยวห่อเลย
คือดีแท้ ขายเองกินเอง
ได้
กำไรไม่มีค่ะ
ต้องถามหาเลย
ทุนหาย
หมดแล้ว
หมดแล้ว ไป โอ้ ผลงานลูกสาวข่อย นมกล่องหนึ่ง นมถั่วเหลืองนี่ นมหมากสาลี ขนมนี่ คือแกะหลายแท้
ป้าไปกินปะ
ไปกินถูกปะ <laughs> เอาไหมนมนี่
บ่เอา
เอา <laughs> ป้าไปกินป้าคนว่าอะไร แม่อ้วนบ่อิ่มนะหน่อยเดียวนี่ มานะแม่ หาบรถไผนะ ฮะ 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 รถไผ รถไผลูก ฮะ อยู่กับแม่เจ้าสองคนบ่มื้อนี้ ปั๊บ กินรถลูก กินรถ จะล่อดำปานนั่นแหละ แม่ก็บ่กล้ากินคือกันแหละ ให้แม่กินก็ได้เนาะ <laughs> รอดแหละ รอดแหละปี้ปี้ให้หมู่กินได้ไหม รอดแหละปี้ปี้ให้หมูกินได้ เฮ็ดเอาไปล่อล่อล่อจนแหล่ได้ นี่แม่อ้วนกิน แม่อ้วนกะบ่ปานใดแหละ <laughs> เบิ่งแม่อ้วนจะเอายาสีฟันนี่ บ่ แม่สิเอาตัวนี้ เอาตัวนี้
เอาใหญ่ๆ เลย
โอ้ เอาใหญ่ๆ โลด <laughs> แม่อ้วนสิเอาสี แกะให้แม่อ้วน แม่อ้วนจะเอาตัว แม่อ้วนว่าสิซื้อแม่อ้วนก็ลืม
เอาว่าคุณอยู่แต่ว่า
บ่ เอาไปยังคือน้องบิวแม่อ้วนใหญ่แหละ ใช่มานะ ใช่มา ใช่เลยตัวแกะกับมี่เนาะ เนาะดุ
เอาว่าตัว
บ่ อย่าชุขายหลายอันหลาย เอาแต่อันนี้ ไปย่างมา บอกแม่ใบขายของไหม
ให้ของฉันจน นี่ว่าเด้อ
บอกขายของให้แขกผู้ ขายของให้แม่อ้วนในเด้อเพิ่นว่า ขายของให้แขกพูนไปขายแม่อ้วนใช่ เบิ่งแม่อ้วนสิ เอานะเอาก่อน นี่ แม่อ้วนสิเอาอันนี้ก่อนมานี่ ครีมก่อน12 กรัม แม่อ้วนจะเอาครีม สารพัดแล้ว ยังเอาไว้อยู่ดิ น้าบิวดิ นี่ของแม่อ้วน ไปเอา โอ้มี QR code บอกว่านี่ ต่อเตอ ฮะ ว้าพัฒนาอีก ตายตายตาย ภาษีเส้นอยู่เพิ่นมี QR code เรียบร้อย ของพัฒนาซะด้วย <laughs> ปกติสิมีแต่การค้ามีพัฒนาอีกอ่ะนี่ มันก็โอนแล้วแบบสิเนาะ แต่เก่าข่อยเซ็นเราเปิดบัญชีมาเฉย แต่เก่าข่อยสิว่าเซ็นเด้อ มันอยู่ในบัญชีว่ะ บัญชีก็บ่อยู่บัดนี้ บัญชีเราก็เอามาเรียบร้อยบัดนี้ตายบ่ วิวแม่เจ้านี่คือเป็นจังซี่บ่ เนาะ ป้า อีหยังลูกนี่ คือขนมห้างตอห้างแต่แท้นี่
คนนี้
มันเป็นได้อันนี้นะ
มันเป็นอะไร
โอ้เขากินได้บ่นี่นะ กินแบบได้นะ กินให้แม่อ้วนเบิ่งว่ากินแบบได้นะแม่อ้วนอยากกินเด้ เอามียังเจ้าคือกินหลายอันแท้ เอาใช้รถถีบมันนี่คือยังอยู่นี่คือเก่า กินไปสิบ่ลูกไผซื้อมา ไผเอาให้
เพิ่นเอาให้
โอ้ ย่าเจ้าบ่ บ่วะ ใช่นี่
ชีวิต
เอาปีจะดีกว่าน่ะ อุ้ย เบิ่งหาแม่ซิมเบิ่ง อ๋อ สาวเวียดนะให้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า มันติดแข้ว มันเป็นยังไงวะ
มันติดเหนียวเหนียว
กินมา
บ่อยาก
บ่อยาก คนงานเจ้าบ่มาบ่มื้อนี้
เขากินอันนี้
พาไปเบิ่งสวนเจ้าก่อน เอามากินกับแกงหน่อไม้บ่ โดย ไป ตอนนี้ให้ลูกสาวพาชมสวน เราไปชมสวนกันเลย ป้าลุงบอกอยู่ ไต่ขัว ไต่ขัว นั่นแหละ ไปไป มาเบิ่งสวนน้องวิว โอ้ เสียหญ้าเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามบัดนี้เนาะ มันก็งามเลยต้นไม้บัดนี้
ม่วง ม่วง ม่วง
หมากใหญ่เนาะลูก
หมากใหญ่จ้ะ ม่วงเนี่ย หมากว่าไงจ้ะ
บ่ ให้แม่อ้วนปิดเนาะ
ตัวนี้เนาะ
ให้แม่อ้วนปิดเป็นหยัง
ให้อ้วนปิดนะ
ให้บ่ ให้
เพื่อง เพื่อง
เพื่อง เพื่อง
ม่วงตัวนี้ยังแดง ยังไงอ่ะ เป็นหมากเลย
มันเป็นหมากเลยเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง มะม่วงตัวนี้ยังลายคนนั้นเป็นหมากเลยนะ มาบัดนี้ นี่หมากนี่ไงวิว
เออ นี่หมาก
นี่นะ อ๋อ หลายหมากเนาะ
นี่หลายหมากใช่ไหม โอ้ ตัวนี้เห็นเงาเนี่ย ตัวนี้เห็นเงาละ
<laughs>
มันก็เป็นนั่นน่ะ
ฮะ
มันก็เป็นนั่นน่ะนี่
เป็นได้เป็นนั่นมันใหญ่นะลูก
มันใหญ่ตัวน่ะ
มันใหญ่เฮ้ยสิว่ามันเป็นนั่น มันเป็นหมากเด้คุณเนาะ ยังลูกนะ มียังตัวนี้นะ
ผักหอม
แม่นจะบอกผักหอม ผักอีตู้
ผักอีตู้สปา
เออแกงใส่ปลาหอมบ่
ดมมันก็
หอมเนาะ โอ้หอมมะลิ หอมบ่ล่ะ หอมแห้งบ่
หอม
หอมแห้ง นี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเสียหญ้าเนาะ ไก่ กะยังหลายเติบเนาะพุ่นน่ะยังบ่แล้วเลย เพิ่นเสียหญ้านี่ มื้อนี้ให้เจ้าของเพิ่นพามาชมสวนเพิ่น สวนน้องวิวนี่ อากาศบดๆมาแต่ส่งน้องสาธิตเนาะมื้อนี้ก็เลย
อ้วนถือ
ถือยังอันนี้ให้แม่ถือพระอีตูนี่ ว่าโดให้แม่ถือไปดมบ่นี่นะ
โดย
ฮะเฮียอะไรยาแล้ว เราจะไปเอาไหม
เอามา ผักอีตูบ่
บ่เอาก็ยาไว้ เอาไว้ใส่แกงเนาะ
บ่เอาลม
โอ้ยอยากเอาดมก็แล้วจังเอาไหมอ๋อขวยหมดดินเนาะ กกยังกกมิ
กกมิ
อ๋อเพิ่นยังบ่แล้วเนาะนี่เนาะ
มัน
ยังเสียบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ไปลูกไปย่างไปพู ย่างไปทางแปลนพี่ไปยังทางหกนะ ไปทางนี้ เจ้าของสวนได้นี่ ใส่เกิบสีเหลือง หุ้ยหูกบ หูกบไป หูกบบ่ หูกบบ่
งูครบบ่
เออ หูกบ อันนี้
มันมีกระปูจัก
ยังมีกระปูจักนะ มาพี่นะลูก ไปทางแปลนพี่นะ โอ้ยังบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสีย
แม่ว่า มันแต่
อีหลาก็มากินแท้ โอ้ น้องบิวลี่เพิ่นมาชมสวน
มันแห้งไงเนาะ
ทางนั้นใหญ่เนาะ โอ้เพิ่นยังเสียบ่แล้วลูกเอ้ยอย่าไปทางมันหกนะ มาทางนี้
ไปข้างใน
ไปทางเป็นแปลนพี่แล้ว
จะขี้
อุ้ยเมื่อไปฉัน ย่างฉัน โอ้ยยังบ่ได้กินหมกม่วงหมกเมี่ยงพี่ชัง บิวลี่ สร้างเป็นแท้ ก็บอกชมพู่อันนี้
กุ๊บกุ๊บกุ๊บ
เออกุ๊บกุ๊บคนงาน คนงานบ่มาวันนี้คนงานไปดองไปบุญ ยังให้แม่กินบ่ ว่าดอก เอาอะไรขนมเล็กน้อยให้แม่กิน อยากได้บ่ ปิดไหม ปิดไหม พอเตียงให้เหรอ เจ้าพยานพอเตียงให้ว่าจะปิด <laughs> แม่พ่อเล่นชื่อๆ <laughs> ไป
ม่วง
หมกม่วงไม่กินอยู่บ่ปิดแกอะ เดี๋ยวมื้อใดแม่บ่มีก็แม่สิมาลอย
ดูแม่มันลอยใช่ไหม
แม่สิมาลอยเอา แม่สิมาลอยอันเอาเมื่อกินส้ม แม่นเจ้าสิให้แม่อยู่บ่ ถ้ามึงม่วงเจ้าหายเจ้าสิบ่ให้แม่บ่ลูก บ่ให้ ให้แม่อ้วนกินบ่ ยังลูก ทุกอย่างไผไหม ไปจ้ะย่างเมื่อจ้ะ บ่ให้เพิ่นว่าได้ ไตไตไต ไตขัวไตขัว เอามะเขือบ่ เบิ่งแม่สิไปปิดมะเขือนะมะเขือนี่หั่นน่ะ เอามะเขือมากินกับแกงหน่อไม้ก่อน ปลูกมะเขือ นี่ปลูก โอ้ต้นกะเพรางามแท้ ฮะต้นน้อยๆไปนะ บ่ปลูก นี่นะ
มันคือกันด้วยนะ
ฮะ
มันคือกันด้วย
ยังคือกัน
นั่นแหละ
ไปตู้นะ
มันบ่ขอบกันได้
หืม กะเพราเหรอ
เนี่ยน่ะ
หืม
ตัวนี้หอมไหม
หอมคือกันบ่ หอมคือกันบ่
ดมดู
มันจะให้แม่ดม
น้ำอ่ะน้ำถือตังง่วยอ่ะ
ยามันเนอะเห็นยัง หอมคือกันบ่ เทียบบการให้กันดมแต่ไผ่ตู้
เอาของดีคนเด้
แม่นบ่ของวิว อันนั้นแหละ
มีหมดน่ะ
ไปไปไปใส่ไปผูไป ไปปิดมะเขือก็ปิดมะเขือก็เอามะเขือมากินแกงหน่อไม้ก็ วิว มาแม่งัวกินนะฮะคุณ <laughs> คุณเห็นงัวน่ะ <laughs> แม่งัว
งัวงัว
เฮ็ดใส่มันเด้อ
งัวงัวงัว
<laughs> ระวังเด้อ <laughs> หยอกงัว ไปลูกไป เอามะเขือก่อน แม่อ้วนเอามะเขือก่อนเด้อ เพิ่นสิให้บ่นี่ แม่อ้วนเอามะเขือนี่
มะเขือสองโตน่ะ
ใส่สองโตเว้ย บักหลายๆ นึงว่าสองโต
แม่ มะเขือนะ
หลายเนาะ ถือ โอ้ย ให้กันดมแต่ผักอีตู่ เอ้า ถือ แม่อ้วนสิเอานี่ เอา แม่ตู้บ่ให้แม่อ้วนบ่นี่
บ่
เป็นหยังจะว่าบ่ให้ ถ้าให้บิวให้แม่ตู้แล้วเด้อ ให้แม่อ้วนดอกเด้อ ไป พอ
พอแล้ว
พอแล้ว ยันแม่ตู้ให้ แม่ตู้บ่ให้วะจ้ะ
ให้
หัน กินนี่เจ้าคือว่าบ่ให้จ้ะ เพิ่นแม่เอาแล้ว เพราะว่าให้ แม่ก็บ่คืนละ
ใส่ถุงยางมาได้
เออ ใส่ถุงยางให้แม่อ้วนเด้อ โอ้ย เมื่อกี้นี่ผัดว่าแม่ตู้บ่ให้ ผัดแม่เอาแล้วว่าแม่ตู้ให้ มะเขือเฮ้ย <laughs> ถ้าแม่อ้วนเอาแม่ตู้บ่ให้บ่ บ่ให้ พอเอาแล้วเอาแม่ตู้บ่ให้บ่จ้ะ ให้แล้ว <laughs> ป้า ลูกสาวข่อยต้องใส่ใจอะลีได้ พุ่นน่ะ มาใส่ อื้อ ตกเลยลูก จักมากนี่ลูก
สี่หมาก
เออ เก่ง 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 เก่งมาก สี่หมากเพิ่นว่า ตอนข่อยแวะซื้อเสื้อกันฝนนะ ข่อยบ่ฮู้ว่าน้องสาธิตเพิ่นลงจากรถ <laughs> ข่อยก็ตั้นตั้นเข้าโรงเรียนพู้นแหละ เอ้า พอลง เอาลูกลงตัว ว่ามา เอ้า มันไปใส่วะ มันลงไป กูก็บ่ฮู้ว่ามันลงเนาะ กูไปตั้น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 จนฮอดโรงเรียนพู้นแล้ว ก็จอดลงมานี่ เอาลูกตัวว่าลงตัวว่า พอลงมา หาลูกบ่เห็นมานี่ ฮะ เออ เคยเห็นแต่เบาลี่ว่าเพิ่นลืมเมียเนาะ โอ้ ให้แม่บ่นี่ ขอบใจเด้อลูกเด้อ นี่ลูกสาวข่อยเอาให้พ่อแม่พี่น้อง มะเขือ ฮะ อยู่ห้านเอื้อยอัน ทางอันไปอันเด้ แวะซื้อเสื้อกันฝน เมียกินแม่มเฉยบ่
บ่ให้
บ่ให้
แม่มบดเหรอ
มันก็ว่างงมันว่า เอ้า เขาบอกว่า
แม่มด
แกะกินเองใหญ่เลย
ดูหลอดลูกหลานดูหลอดให้เพื่อนมึงดู
เออดูหลอดมึงดูฮะเก่งกว่าจังฮะ
ดูหลอดลูกหลานดูหลอดไม่ได้เด้อค่ะ
ใหญ่ปานนี่แหละ
เอ้ามันคือแกะละ
หืม
มันคือโดดแกะอะไร
โอ้ยคนเก่งปานนี่สิบ่ได้
เอ้ามันหักเลย
บ่ได้ฮักคนเก่งปานนี่สิฉีกหลอดบ่ได้ว่าแต่ฉีกหลอดบ่ได้นี่ก็เบิดเท่านั้นแหละ ฮะคนเก่งยังต้องวิว เสียบจุ๊บหันเด้ฮะดูดเบิ้งมาดิ ฮะเป็นได้ล่ะ
แซ่บ
แซ่บเออกินแบบผู้ใหญ่แบบนี้ใหญ่แล้วนี่นะ เนาะ ใหญ่แล้วป่ะเจ้านะ เฒ่าเลยได้เนาะ เฒ่าแล้วหัวจนยองปานนี่แหละ เฒ่าแล้ววะลูกจักปีแล้วนี่ จักปีแล้วเจ้านะ
2 ปีเต็ม
บ่แมน
2 ปีป้า
บ่แมน
3 ปีเต็ม
3 ปีเต็มคือเฒ่าได้สะ <laughs>
ใหญ่ไว้
เอาอย่าขาบนุ่ม เออคือเด็กน้อยบะนี่ว้าย
เอาดูหลอดดูหลอดดูหลอด
ดูหลอดเอา เอาดีได้แม่มเจ้าสิว่าอิหยังอันนี้นะเอาไม่ดูดก็ได้จ้ะอีหลายังน้อย <laughs> ว่าแม่แก้ให้จ้ะ
หมดแล้วอยู่
เอา แก้ได้บัดนี้
เอาให้ที่แก
ฮะ
จับจับ
ให้ข่อยจับข่อยสิแกะเอง เด้อ no no เอาเด้อ เอามาแม่เฮ็ดให้แม่นะโอ้ยฮานะ มันออกแล้วอ่ะเด้อ เฮ็ดเหล็กตัดเด้ไปเอาเหล็กตัดมาไหม
อันนั้นใกล้กล่องกูบิว
จับจับจับเพิ่นว่าเฮาสิเฮ็ดเองเพิ่นว่า เอาไปเอาเหล็กตัดผู้ไว้แม่ตัดให้ไว้อ่ะนะห่านเห็นบ่แม่ว่าแหละ บ่ได้ผิดความแม่เด้
พูดได้กล้า
แม่เว้านะ
เอาเลยตัดนะ
เออ บอกว่าเอาเหล็กตัดแต่หึง ใช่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 เหล็กตัดนั่นแต่เอาเหล็กตัดอันนั้นมีดอันนั้นนะ
พูดลูกหลานแก๊สพูดแก๊สอันนั้น
พูน พูนเบิ่งแน่มือแม่ซี่นะ พู
วิตามินซีวิตามินซีได้บ่เสียง
<laughs> มาไว้บัดนี้ มาไว้ลูกมาไว้ มามาแม่ตัดให้มา เถียงเป็นแท้นี่หน่อยนี่จับจับ จับกล่องมานี่ อย่าเด้ออย่าบีบเด้อ อย่าบีบเด้อ จับแน่นๆเด้อ มาสิเทให้นี่ น้อยๆนี่ ใส่เป็นแหละ
โทษ
โถ้ยพี่ช้างกะเทจะเบิดนี่แหละ
ลงไปเลยลง
ลงไปเลยเบิดแล้วเอาปิดบัดนี้ ปิดดีๆเด้อ อย่ามันขวมเด้อ ไปใส่ถังขยะ มา มา สิปิดให้ ถ้าปิดบ่ได้นะ เอานี่ไปถิ่มก่อน จั่งมากิน ตั้งไว้ ตั้งไว้ โน โน อ่ะ ตั้งไว้นี่ก็ได้ลูก ตั้งไว้โต๊ะนี่ เฮ็ดแนวใดแม่อ้วนเฮ็ดให้กินแล้วบัดนี้ เฮ็ดแนวใด ใช่ บ่แม่น แม่อ้วนตัดให้แหละ ลืมขอบใจแม่อ้วนบ่นี่
ขอบใจ
เอานมออกก่อนจั่งขอบใจ
ขอบใจ
แม่หยัง
อ้วน
อ้วนไผ
อ้วนน้องวิว
อ้วนน้องวิว ไอทิดเด้ค่ะ ไอทิดน้องวิว วันนี้ก็แวะมาเฮือนน้องวิวเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ โอเค บัดนี้คลิปนี้สาวทองก็สิได้จบคลิปไปแล้ว มาซื้อของใช้ก่อน คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ ไปแล้ว สบายดีลูก ลุกขึ้นมาสบายดี เอานมออก เอานมออก
สบายดี
ป้าลุง เออ กดไลค์กดแชร์ให้น้องวิวหน่อยเด้อ ว่าจะดี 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 กดไลค์กดแชร์ให้แม่อ้วนหน่อยเด้อ แม่อ้วนจะได้มีเงินเลี้ยงไอทิด บอกว่าจะดี แม่อ้วนจะได้มีเงินเลี้ยงไอทิด
ได้กินถือได้อาทิตย์
แม่อ้วน
แม่อ้วน
สิได้มีเงิน
สิได้มีเงิน
เลี้ยงไอทิด
เลี้ยงไอทิด
ส่งไอทิดเรียน
ส่งไอทิดเรียน
โดย ไปก่อนเด้อ
ไปก่อนเด้อ
ป้าลุง
ป้าลุง
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ